สวัสดีท่านผู้ชมและเหล่า Dhammanista ทุกท่านค่ะ เทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็กำลังจะเวียนมาถึงนะคะ คอนเทนต์ของช่อง Dhammanista Channel ในวันนี้ก็เลยจะนำปกิณกะธรรมอันเกี่ยวเนื่องด้วยวันอาสาฬหบูชามาเล่าให้ฟัง พร้อมทั้งอัญเชิญพระคติธรรมจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมาแบ่งปันกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันอาสาฬหบูชานี้ด้วยค่ะสำหรับปกิณกะธรรมข้อแรกอันเกี่ยวเนื่องด้วยวันอาสาฬหบูชานะคะ ก็คือวันอาสาฬหบูชานี้ย้อนกลับไปในครั้งพุทธกาลเนี่ยเกิดขึ้น สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราชนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะคะ ท่านก็ตรัสรู้ในวันวิสาขบูชานะคะ จากนั้นก็ทรงพิจารณาว่าจะประกาศศาสนาจะสั่งสอนธรรมดีหรือไม่นะคะ แล้วท่านก็ได้ตัดสินใจที่จะสั่งสอนแล้วก็ประกาศวิธีการถึงซึ่งความพ้นทุกข์เนี่ยออกไปค่ะ โดยที่ท่านก็พิจารณาแล้วว่าบุคคลกลุ่มแรกที่น่าจะเข้าใจสิ่งที่ท่านได้ตรัสรู้เนี่ยก็น่าจะเป็นปัญจวัคคีย์นะคะ ดังนั้นพระพุทธองค์เนี่ยก็ทรงพระดำเนินนะคะ หรือว่าเดินนะคะ เดินด้วยพระบาทเปล่าๆนี่แหละนะคะ ไม่ได้นั่งรถไปประกาศศาสนาแต่อย่างใดนะคะ ท่านก็ทรงพระดำเนินหรือเดินไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่ซึ่งปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยไปหลีกเร้นอยู่นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าปกิณกะธรรมที่หลายๆคนมักจะไม่รู้ก็คือปัญจวัคคีย์ที่หลีกออกไปเนี่ยอยู่ในสถานะที่บอยคอตพระพุทธเจ้าอยู่นะคะ ต้องย้อนกลับไปตอนก่อนที่พระพุทธองค์เนี่ยจะตรัสรู้เนี่ย เดิมแบบปัญจวัคคีย์ก็ปฏิบัตินะคะ อุปถากพระองค์อยู่ ซึ่งขณะนั้นก็ยังเป็นแค่พระโพธิสัตว์อยู่นะคะ เพราะยังไม่ได้ตรัสรู้ ก็พระพุทธองค์ก็ทรงใช้พระวรกายตนเองเนี่ยค่ะ ทดลองวิธีการต่างๆมากมายที่จะถึงซึ่งความพ้นทุกข์นะคะ ซึ่งหนึ่งในวิธีการที่พระองค์ทรงทดลองเนี่ยก็คือการทรมานกายหรือบำเพ็ญทุกขกิริยานั่นเองนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คอยดูแลพระพุทธองค์อยู่ แต่ต่อมาที่พระพุทธองค์ได้ออกจากการทรมานกายมาเพราะคิดว่าเป็นทางที่สุดโต่งเกินไปนะคะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยพระโพธิสัตว์เนี่ย จะต้องละทิ้งเสียซึ่งความพยายามแน่ๆเลย
เป็นไปไม่ได้ สิทธัตถะหยุดบำเพ็ญทุกขกิริยาใจเขาอ่อนแอขนาดนั้นเชียวหรือ
ก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วจะไม่อยู่ปฏิบัติรับใช้พระโพธิสัตว์ในขณะนั้นอีกต่อไปแล้วก็จะขอหลีกออกไปนะคะ ปัญจวัคคีย์ก็เดินทางจากพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ พระพุทธองค์ณขณะนั้นก็เลยหลีกเร้นอยู่แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ได้อาศัยทางสายกลางนะคะ จนกระทั่งตรัสรู้ในที่สุด เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วก็ตัดสินใจว่าจะสั่งสอนธรรมเนี่ยจึงทรงพระดำเนินหรือว่าเดินมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ ในข้อธรรมที่ชื่อว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นเองค่ะ สำหรับปกิณกะธรรมข้อที่สองนะคะ ข้อนี้เนี่ยครูบิ๊กได้รับการแบ่งปันมาจากครูบาอาจารย์รูปหนึ่งของครูบิ๊กนั่นเองค่ะ ท่านเคยถามศิษยานุศิษย์ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยถือกำเนิดขึ้นในวันใดนะคะ ซึ่งคำตอบของพวกเราเนี่ยก็ส่วนมากจะมุ่งไปที่วันวิสาขบูชาทั้งนั้นเลย เพราะว่า ในยะที่หนึ่งก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ได้ทรงพระประสูติก็คือเกิดขึ้นเนี่ยในวันวิสาขบูชานะคะ แล้วก็เมื่อ เสด็จออกผนวดเนี่ยแล้วก็บรรลุธรรมนะคะตรัสรู้เนี่ยก็ตรงกับวันวิสาขบูชาอีกนั่นเองค่ะ แต่ครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยถือกำเนิดในวันอาสาฬหบูชานะคะ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้มาเพื่อเป็นครูค่ะ เพราะว่าจะมีบทหนึ่งนะคะที่เราสวดมนต์กันนะคะ พระพุทธเจ้าจะตรัสว่าเราเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายถูกไหมคะ ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าทรงถือกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นครูเนี่ยคนเป็นครูจะเป็นครูที่สมบูรณ์ได้ก็ต้องมีลูกศิษย์ผู้รับวิชานั้นมานะคะ ดังนั้นเมื่อวันวิสาขบูชานะคะ ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เนี่ยยังไม่มีศิษย์ถูกไหมคะ ดังนั้นตอนนั้นน่ะยังไม่มีสถานะเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ต่อมาเมื่อได้ทรงเทศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์แล้วก็ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นรูปแรกเนี่ย ณขณะนั้นนั่นเองสถานะความเป็นครูของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสมบูรณ์ขึ้นมาค่ะ ครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านจึงสั่งสอนครูบิ๊กว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้ากำเนิดเกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชานั่นเองค่ะ ปกิณกะธรรมข้อถัดไปค่ะ ก็คือ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันของพระรัตนตรัยองค์ไหนนะคะ ระหว่างพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์นะคะคำตอบก็คือวันอาสาฬหบูชาเป็นวันของพระธรรมนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ต้องเชื่อมโยงก่อนนะคะว่าวันของพระพุทธเนี่ยก็คือวันวิสาขบูชานะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระพุทธองค์ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นวันที่พระพุทธองค์เนี่ยประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะคะ ส่วนวันมาฆบูชาเนี่ยก็เป็นวันของพระสงฆ์ถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ดังนั้นวันอาสาฬหบูชาจึงถือว่าเป็นวันของพระธรรมค่ะ เพราะเป็นวันที่พระพุทธองค์เนี่ยนะคะทรงสั่งสอนศิษยานุศิษย์หรือปัญจวัคคีย์เนี่ยด้วยธรรมะบทแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะแล้ววันแห่งพระธรรมนี้ก็ไม่ใช่เป็นวันแห่งพระธรรมธรรมดานะคะ เป็นวันแห่งกองทัพธรรมกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าอันเกี่ยวเนื่องจากการที่พระองค์แสดงธรรมแล้วปัญจวัคคีย์ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นรูปแรก จากนั้นปัญจวัคคีย์อีกสี่รูปเนี่ยก็ได้ดวงตาเห็นธรรมตามกันมาแล้วจากพระอรหันต์ห้ารูปเนี้ยค่ะ ก็ได้แยกย้ายกันไปตามทิศทางต่างๆ แล้วก็เผยแผ่ศาสนานะคะ ประกาศพุทธศาสนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้นะคะ สองพันหกร้อย ปีล่วงมานะคะ พุทธศาสนาก็ได้แผ่ขยายไปทั่วโลกนะคะ ทั่วชมพูทวีปจึงเรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันแห่งกองทัพธรรมค่ะ ปกิณกะธรรมข้อถัดไปที่เกี่ยวเนื่องด้วยวันอาสาฬหบูชาค่ะ ก็คือจริงๆแล้ววันอาสาฬหบูชากับวันมาฆบูชาเนี่ยไม่ได้เป็นวันหยุดที่ชาวพุทธเฉลิมฉลองกันทั่วโลกนะคะ ในบรรดาวันพระใหญ่สามวันนะคะ วิสาขบูชา มาฆบูชา แล้วก็อาสาฬหบูชาเนี่ยมีเพียงวันวิสาขบูชาเท่านั้นที่เป็นที่รับรู้กันทั่วไปของชาวพุทธทั่วโลกนะคะ หรือแม้แต่ในบางประเทศที่นับถือพุทธเป็นหลักเนี่ยถือว่าเป็นวันหยุดราชการกันเลยทีเดียว วันวิสาขะเนี่ยเป็นเป็นอย่างนั้นนะคะ ทั่วโลก แต่ว่าวันอาสาฬหบูชากับวันมาฆบูชาเนี่ยชาวพุทธทั้งหลายก็เพียงแต่รับทราบว่าอ้อเป็นวันที่มีความสำคัญนะคะ อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้มีการประกาศเป็นวันหยุดแต่อย่างใด สำหรับประเทศไทยเราเองค่ะ ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งเป็นปีแรกที่รัชกาลที่สี่ท่านประกาศให้วันอาสาฬหบูชาเป็นวันหยุดราชการนะคะ ดังนั้นเราได้เริ่มหยุดนะคะในวันอาสาฬหบูชากันมาเพียงแค่ หกสิบหก ปีเท่านั้นเองค่ะ ปกิณกะธรรมข้อถัดไปค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าครูบิ๊กขออัญเชิญนะคะ พระโอวาทของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งพระราชทานไว้เมื่อวันอาสาฬหบูชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เอามาแบ่งปันกับเหล่า Dhammanista ทุกท่านไว้ณที่นี้นะคะ ท่านเจ้าประคุณได้ให้ข้อคิดกับเราค่ะว่าในธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นเนี่ยก็พูดถึงเรื่องมรรคมีองค์แปดนะคะ หรือว่าอริยมรรคนั่นเอง ซึ่งในมรรคมีองค์แปดเนี่ยท่านเจ้าประคุณสมเด็จนะคะ ท่านก็อัญเชิญมรรคมาหนึ่งองค์นะคะ ก็คือสัมมาสังกัปปะค่ะ สัมมาสังกัปปะในที่นี้เนี่ยก็คือความคิดเห็นชอบนั่นเองความคิดเห็นชอบก็คือความคิดที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งท่านเจ้าประคุณก็ได้ให้แนวทางไว้ว่าเราควรจะคิดอย่างไรนะคะ ก็มีวิธีการวางความคิดไว้สามแนว ก็คือคิดที่จะลดละความอยากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความอยากอันเกินประมาณ คิดที่สองก็คือคิดที่จะไม่พยาบาทเบียดเบียนกัน และคิดที่สามก็คือคิดที่จะไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรกันนั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นว่าความคิดทั้งสามแบบนะคะที่ ท่านเจ้าประคุณได้ให้เป็นแนวทางเนี่ยถ้าเราทำได้นะคะไม่อยากไม่โลภจนเกินประมาณไม่โกรธกันไม่โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทจองเวรกันเนี่ยโลกคงจะถึงซึ่งความสันติสุขอย่างแน่นอนนะคะมนุษย์เราก็จะอยู่อย่างสงบร่มเย็นนะคะความมีสันติความเย็นก็จะแผ่กระจายไปทั่วทุกสังคมในโลกนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะท่านเจ้าประคุณยังได้ขอฝากมรรคมีองค์แปดอีกองค์หนึ่งเอาไว้นะคะที่น่าจะมีส่วนทำให้สันติสุขเนี่ยเกิดขึ้นในโลกนี้นั่นก็คือสัมมาวาจานั่นเองค่ะคือขอให้ทุกคนในโลกเนี่ยพูดกันอย่างดีนะคะพูดแต่ความจริงไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดจาส่อเสียดกัดจิกข่วนตีใดๆกันเนี่ยแค่นี้ก็สามารถมีส่วนช่วยในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วค่ะและปกิณกะธรรมข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้ค่ะก็เกี่ยวเนื่องด้วยธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นเองนะคะแต่ครูบิ๊กจะไม่ได้นำเนื้อหาในธรรมจักรมาแจกแจงนะคะเพราะคิดว่าเอ่อเนื้อหานี้เนี่ยก็มีเอ่อ YouTube ช่องอื่นเนี่ยได้ทำไปมากแล้วนะคะแต่อยากจะยกคำว่าธรรมจักรขึ้นมาแบ่งปันกันมากกว่านะคะคำว่าธรรมจักรในที่นี้เนี่ยจากจอจานแผ่นอากาศกอไก่รอเรือเนี่ยก็หมายถึงอะไรที่กลมๆแล้วมันหมุนได้นะคะเราก็สามารถที่จะมองธรรมจักรเนี่ยในสองนัยยะด้วยกันค่ะนัยยะแรกก็คือเรื่องของเนื้อหาธรรมะนะคะที่มันจะหมุนไปแล้วก็ทำให้ธรรมะเนี่ยแผ่กระจายออกไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องแน่ใจว่าธรรมะที่เราเผยแผ่ออกไปหรือว่าในฐานะที่เราเป็นผู้รับธรรมะก็ดีเนี่ยต้องเป็นธรรมะที่ถูกต้องนะคะตรงตามที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วก็ตรัสสอนพวกเราเอาไว้ด้วยนะคะจะต้องไม่เป็นธรรมะที่บิดเบือนไปเพราะถ้าเป็นธรรมะที่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยการที่สัทธรรมปฏิรูปเนี่ยหมุนแล้วก็ไม่ถูกต้องเนี่ยค่ะได้แผ่กระจายออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายพุทธศาสนาซะมากกว่านะคะส่วนนัยยะที่สองของคำว่าธรรมจักรก็คือการที่วงล้อแห่งธรรมเนี่ยจะหมุนไปยังดินแดนต่างๆนั่นเองสำหรับประเทศไทยนะคะก็ถือว่าเป็นดินแดนที่โชคดีเพราะว่าเราเป็นดินแดนที่เรารับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเข้ามานะคะแล้วก็มีชาวพุทธนะคะผู้ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมอย่างเหนียวแน่นและที่สำคัญคือมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะเป็นครูบาอาจารย์ที่มุ่งเน้นจะเผยแผ่ธรรมะที่ถูกต้องให้กับศิษยานุศิษย์นะคะดังนั้นก็ขอให้เราภูมิใจนะคะในความเป็นดินแดนแห่งพุทธศาสนาของเรานะคะแล้วก็ใช้ดินแดนนี้ในการทำประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างสันติสุขสันติภาพให้เกิดขึ้นในดินแดนนี้ให้ชาวโลกเนี่ยประจักษ์ว่าถ้าดินแดนไหนมีพระธรรมนะคะที่ถูกต้องสถิตอยู่เนี่ยก็จะเป็นดินแดนที่คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยมีความสงบมีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างเอื้อเฟื้อเกื้อกูลค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะปกิณกะธรรมอันเกี่ยวเนื่องด้วยวันอาสาฬหบูชาที่ครูบิ๊กนำมาฝากในปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ สำหรับทุกท่านที่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกว่าอ้อยปกิณกะข้อไหนที่ท่านเพิ่งเคยรู้นะคะ หรือว่าข้อธรรมข้อไหนที่ท่านได้จากคลิปวิดีโอนี้แล้วจะนำไปปฏิบัติเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกครูบิ๊กกันมาได้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับ Dhammanista Channel ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ออกมาให้ทุกท่านได้แบ่งปันกันอยู่เสมอค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ กด subscribe ช่อง Dhammanista Channel แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาที่ครูบิ๊กอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ Happy อาสาฬหบูชานะคะ สวัสดีค่ะ